สวัสดีครับ มาพบพ้อกับผมอีกแล้วนะครับผม กับช่องบ่าวฟลุ๊คอีสาน Channel นะครับเนาะ มื้อนี้ผมก็สิอีกแล้วครับพี่น้อง มีแนวเฮ็ดอีกแล้วครับผม บ่ได้อยู่ซื่อๆดอกแต่ละมื้อนะครับ ผมก็สิพามาซิดเบ็ดพี่น้อง ซิดเบ็ดอยู่หนองสาเจ้าของครับผม อยู่หนองสานาเจ้าของเนาะครับเนาะ อยู่เถียงของบ่าวฟลุ๊คเองนะครับ สิซิดปลาดุกไปให้เพิ่นนะครับ เพิ่นมาสั่งปลาดุก 2 กิโลครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าสานี่เป็นปลาเลี้ยงนะครับผม บ่แม่นปลาธรรมชาติเนาะครับเนาะ อย่าสิดราม่ากันเนาะครับว่าผมทำท่าว่าไปหาปลาธรรมชาติจั่งซั้นจั่งซี้ มันบ่แม่นเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นสาของบ่าวฟลุ๊คเองเนาะครับเนาะ ที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ เป็นปลาดุกบิ๊กอุยเนาะครับ กับพวกปลานิลนะครับ ก็มีหลายอยู่ครับผม แต่ว่าอันนี้เขาเจ้านะครับ ในบ้านเพิ่นมาสั่งนะครับ ผมก็สิซิดไปขายให้เพิ่นนะครับผม 2 โลเนาะครับเนาะ มื้อนี้ ไปครับ ไปลุ้นกันครับว่าสิได้หรือบ่นะครับ ก่อนอื่นผมก็สิเอา ขอหว่านหัวอาหารล่อมันก่อนนะครับ ล่อมันเข้ามาก่อนครับผม แล้วครับพี่น้อง ปลาหลายครับ ปลาหลายแฮงครับพี่น้อง ขนาดปลาเลี้ยงแต่ก็จักสิซิดได้หรือบ่นะครับ ต้องลองเบิ่งนะครับผม คลิปนี้ก็อาจสิบ่มีเนื้อหาสาระอิหยังเนาะครับเนาะ แต่ผมก็บ่ได้ไปไสนะครับ เดี๋ยวสิบ่มีคลิปลงให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะครับเนาะ สิบ่มีคลิปลงให้ FC เฮาเบิ่ง ผมก็สิลงเบ็ดเลยนะครับผม รอชมครับ มาแล้วครับพี่น้อง <laughs> หนึ่งแต้มครับผม มาแล้วครับหนึ่งแต้ม เป็นปลาดุกเนาะครับ ผมก็สิขออนุญาตปลดเลยนะครับผม ผมก็สิขออนุญาตปลดเลยเนาะครับเนาะ เพราะว่าฝนก็ตกรินครับพี่น้อง นี่ครับผม ก็สิโตประมาณนี้แหละครับ ผมสิเอาใส่ถุงก่อนครับพี่น้อง โอเค เหยื่อเก่ายังๆครับพี่น้อง เหยื่อยังบ่ทันเบิดนะครับ ผมก็จะใส่เหยื่อเก่าเลยนะครับ เหยื่อผมใส่เป็นขี้กระเดือนเนาะครับ ลงเบ็ดเลยครับผม ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง โอ้ พี่น้อง ขนาดปลาเลี้ยงครับ ขนาดปลาเลี้ยงยังซิดยากครับพี่น้อง ไปใส่ระเบิด โอ้ นายศาสตร์เด้ครับ ขนาดปลาเลี้ยงครับพี่น้อง ขนาดปลาเลี้ยงครับ ยังซิดยากเลยนะครับ เดี๋ยวผมหว่านหัวอาหารล่อมันอีกก่อนครับ โอ้ เทิงบรรยากาศมันฝนตกรินพร้อมครับพี่น้อง มันบ่แดดนะครับ เบ็ดของ บ่กินเลยครับพี่น้อง ขนาดปลาเลี้ยงไว้ตั้งหลายนะครับ โอ้ ซิดยากคือตัวนี้ บ่ง่ายอย่างที่คิดครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิหว่านเหยื่อล่อมันอีกก่อนครับ หว่านเบิดเลยครับพี่น้อง ว่ามันสิเข้ามาบ่ ผมอาจจะหย่อนสายเลิกไปครับพี่น้อง ปลาหลายครับ แต่บ่กินเบ็ดเลยครับ โอ้ บ่เห็นมีปลามากินเลยครับพี่น้อง ถือว่ายากพอสมควรครับ ปลานิลน้อยครับ ปลานิลผมจะบ่เอานะครับ ปลานิลผมจะปล่อยคืนนะครับ โอ้ ถือว่าซิดยากพอสมควรครับพี่น้อง ยังบ่ทันได้อยู่ครับ